สวัสดีค่ะ รอบเย็นนะวันที่ยี่สิบเจ็ดน้องพลอยก็แต่งเตรียมเตรียมชุดไว้รอเลยครับ <laughs> เตรียมชุดไว้รอแล้ว จะไป Merry Christmas พรุ่งนี้เช้า บรรยากาศครับมาชมบรรยากาศ ก่อนวันคริสต์มาสเตรียมตัวห่อของขวัญให้พรุ่งนี้ก็จะไปจับของขวัญที่โรงเรียนครับนี่ Merry Christmas อันนี้ มารอรับพ่อหน้าบ้านเลิกงาน บรรยากาศวันนี้มาชมบรรยากาศ บรรยากาศครับผม อันนี้ไปดูหิ่งห้อยเลยนะพลอยพาไปดูหิ่งห้อย หิ่งห้อยเสร็จก็จะอ่านการ์ตูนอ่านการ์ตูนก่อนนอนตื่นเช้าต
โอี
ห้าครับ
้มีหิ่งห้อยไหมพลอยเห็นหิ่งห้อยไหม
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูหิ่งห้อยหิ่งห้อยหลังบ้านนะครับ
ก็เห็นอยู่นะตัวนึงเห็นนี่นั่นไปดูไปดูไปดูดู
หิ่งห้อยหลังบ้านน้องพลอยเลยครับ <laughs> ที่บ้านมีหิ่งห้อยนะฮะที่สระหลังบ้านเป็นสระ
หิ่งห้อยสระหลังบ้านค่ะ
มันก็จะมาตอนคืนก็จะบินจับคู่ครับผม
ไหน มีไหม
แสงบับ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 
มีไหม นี่ไงหิ่งห้อยนะ
บินให้ชมครับผมให้จับด้วยให้ให้ดูด้วยประมาณนั้นบางทีเขาก็บินให้มาให้จับเลยครับ
เห็นไหมมันมันบินบนบนเห็นไหมน่ะมันบินบน
หิ่งห้อยหลังบ้าน บรรยากาศครับเนี่ย
ไปดูดิดูหิ่งห้อยค่ะ
ต้น ต้นลิ้นจี่ครับ
จับเลย
ไม่เห็นเลยเหรอ
ก็เดินไปนิดนึงก็จะเป็นสระ สระน้ำเอานี้น้ำไว้รดทุเรียนครับ <laughs> สระปีนี้สระธรรมชาติหลังบ้านครับ
หิ่งห้อยไหมเห็นหิ่งห้อยไหม ยังไงหิ่งห้อยเต็มเลยเต็มสระเลย
มีหิ่งห้อยดูรอดูหิ่งห้อยด้วยกัน
เต็มสระเลยเห็นไหมเพื่อนๆหิ่งห้อยนั่นน่ะ
มันจะบินมาให้ชมเลยนะฮะหิ่งห้อยเต็มสระเลยครับ
หิ่งห้อยหลังบ้านอุ
ไม่ต้องไปดูไกลเราไม่ต้องไปเที่ยวไกลเที่ยวหลังบ้าน
้ยนี่บินมาแล้วตัวนึงนี่นี่นี่บินแล้วเนี่ย
<laughs> บรรยากาศเห็นไหมครับหิ่งห้อยมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเนี่ยฮะมันบินมา
เห็นไหมครับบินมาแล้วเนี่ยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเห็นบินมาไหม เห็นไหมพลอยตัวนี้นี่นี่นี่
บินมาแล้วเนี่ยบินมาบางตัวก็อยู่ในน้ำ
ใช่ใช่ใช่มันบินแล้วน่ะมันบินมาแล้วน่ะ
บินเกาะอยู่ในน้ำ
โอ้บินไปเยอะๆเลยครับหิ่งห้อยนั่นน่ะตานั่นน่ะหิ่งห้อยนั่นน่ะไปแล้วตัวนึงบินไปแล้ว
อย่างเยอะเลยครับหิ่งห้อยหลังบ้าน ก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวัน
อึ๊บ
Merry Christmas Happy New Year น้องพลอย
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บมันจับไม่ได้มันอยู่นู่นมันบินมานู่นแล้ว
แต่งตัวรอเลยตื่นเต้น
มันบินไปแล้ว
มามีแต่งให้แล้วแต่งตัวให้แล้วตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
ไหนพระจันทร์เห็นพระจันทร์ไหม
<laughs> ดีใจหลายจะได้ไป
ไหนพระจันทร์
Merry Christmas Happy New Year ปีใหม่
จันทร์ บ้านมีหิ่งห้อยเลยเนาะ
จับของขวัญเช้า ยี่สิบแปด
หิ่งห้อยไปแล้วนุ่นหิ่งห้อย
ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนี้ยี่สิบเจ็ดครับรอบเย็นครับ
ครับ
เลิกงานแล้วก็มาดูอาบน้ำเสร็จแล้วก็พามาดูหิ่งห้อยหลังบ้าน ไม่อยากให้ดูการ์ตูน
โอ้ซันตี้เหรอซันตี้แปรงฟัน
<laughs> นะครับแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันอ่านการ์ตูนครับผม
ไหนแปรงฟันซันตี้
ก่อนนอน
นี่ข้างในด้วยดิซันตี้แปรงฟันข้างในด้วยค่ะ
น้องพลอยก็จะแปรงฟัน
แปรงฟันก่อนนอนนะคะซันตี้ พรุ่งนี้เราจะไปซันตี้กันที่ไหนกันเนาะ Merry Christmas พรุ่งนี้จับของขวัญเหรอ พลอยได้ของขวัญยัง
ตัง
ยืนให้รถนั่นเหรอป๊าป๊าห่อให้แล้ว ห่อให้เชิงช่วยเลยนะสีชมพูเลยนะ แปรงลิ้นด้วยเหรอ แน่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 เอาผ้านี้เช็ดเนี่ยเอาเสื้อได้ไงผ้านี่เอา
เสร็จแล้ว
แปรง เออเสร็จแล้วก็แล้วไปไม่ว่าอะไรหรอกเอาเช็ดก็เช็ด ข้างในด้วยแปรงข้างในด้วย ข้างในฟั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 นซ้ายขวา ฟันไม่ใช่ลิ้น แปรงฟันข้างใน ข้างในค่ะ ข้างซ้ายด้วย ข้างซ้าย
ฮ่า
เฮ้ย อุ้ย
ลอยกระทงไม่ไป แต่
ขอโทษอย่าโกรธนะจ๊ะ
ขอโทษอย่ากดนะจ๊ะ
ปลูกฝังคุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรม เสริมสร้างลักษณะนิสัยผ่านเรื่องใกล้ตัวค่ะเด็กๆนะมาอ่านกันเลย
เทชูค่ะ
ฮะ
เทชู
อะไรนะ
เทชู
โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย อ่านตามนะคะ
ล้อ
อ๋อ ล้อหลุดเหรอ ขอโทษ อย่าโกรธเลยนะ พูดตามค่ะเด็กๆ ขอโทษ ขอโทษ อย่าโกรธนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ อย่าโกรธนะคนดี ฉันผิดฉันรู้ตัวดี ด้วยเหตุฉะนี้ ฉันจึงขอโทษเธอ ใครขอโทษเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้
ตัวไหนทำผิด
อืมตัวนี้
ตัวแพะเหรอ ไอ้ตัวกระต่ายเหรอ
ตัวแกะ
ตัวแกะเหรอ อ๋อ แกะทำรถล้อรถหลุดหลุดเหรอ ตั้งใจไหม
ใช้ชื่อ
ได้ตั้งใจไหมอ่ะ
ใช้เชือกด้วย
ใส่เสื้อด้วยเหรอ
มันไม่มันไม่ถอดเสื้อ
อ๋อ มัน มันไม่ได้ตั้งใจทำล้อหลุดใช่ไหม
อืม
มันขอโทษกระต่ายไหม
ขอโทษเลย
อ๋อ ขอโทษเลยเหรอ
มันของข้างเลย
อ๋อ ล้อหลุดสองข้างเลยเหรอ อ๋อ เอามาดูตอนต่อไปค่ะ หนูพุก หนูพุกชอบวิ่งซุกซน
พุก จน
หนูพุก หนูพุก
พุก
วิ่งวน
ยิงบน
ชนคุณอ้น
จุนจุนอ้น
ขาชี้
ขาชี้
หนูพุก
หนูฟุก
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
ทันที
ขาชี้
ขอโทษ
ขอโทษ
นะ
นะ
ขอโทษที
ขอโทษที
ที่ฉันวิ่งชนเธอ
แทโช
ชายโยเหรอ
แทโช
โอเค นิทานก่อนนอนค่ะ อ่า ไปโรงเรียนค่ะ แต่เช้าเลยค่ะ นอนอยู่เลย ครับ อ่า วันนี้ ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียน เช้ายี่สิบแปดธันวาสองห้าหกหกครับผม ไปแล้วครับ ขนมพร้อม กระเป๋าพร้อม ของขวัญพร้อมหลัง หลับอยู่ครับ แต่งตัวเรียบร้อยเลย
Let's go.
นาฬิกาสามสิบเอ็ด นะ แวบ ช้างช้าง ช้างมาแล้วผมช้างช้างเข้าเมืองแล้ว แวบ ไปไป Merry Christmas เร็วเร็วลุงให้ขึ้นเร็วเร็ว เร็ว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  ปีใหม่จะขึ้นรถ อ่าขึ้นมาเลยค่ะ อ่าไปเลือกที่นั่งเรา นั่งไหนเดินไปเลย Merry Christmas ซ้ายขวา ซ้ายหรือขวาหลังเลยเป็นหลังหนึ่งนะเดินไป เอาเลือกเอา ไม่มีคนรับเที่ยวนี้ นั่งเงี้ยเหรอจะไปกรุงเทพเหรอ โอ้โหสบายไหม ไปไหมไปกรุงเทพไหม ไปไหม โอ้โหสบายเลย เย็นไหมแอร์เย็นไหม หนาวเลยปรับเบาะไหมปรับ ปรับไหมล่ะ นิ่งเลย Merry Christmas Christmas อ่ะเสร็จแล้วกินข้าวเราหิวข้าวแล้ว พอยังพอใจยังไปลง
อืม
เออกินข้าวดีกว่า
กินโจ๊ก
กินโจ๊กเหรอ โจ๊กคนเยอะนะ กินข้าวดีกว่าไหม
กินโจ๊ก
เอาโจ๊กกับโจ๊ก ไปลงมากินโจ๊กกัน ลงมา
โอ้ย
เดี๋ยวก็จะไปโรงเรียน เฮ้ยอุ้ย อุ้ย
โดนเลย
กระติกใครนี่กระติกลุงเหรอ อ่ะ อึ๊บจำ โอเคถ่ายรูปหน้ารถกัน ครับ ค่ะไปโรงเรียนไปดูรถบัสมาแล้วก็กินโจ๊ก โจ๊กบกส กินโจ๊กค่ะ นายกินโจ๊กอยู่วันนี้ <laughs> พอจะกินโจ๊ก โจ๊กค่ะ อร่อยไหม อืม อ่ะ <laughs> มีขนมวันนี้ขนมกล้วยเนาะสั่งไปให้
แต่แบ่งเพื่อนเพื่อน
อ๋อแบ่งไหมแบ่งให้กินกัน
นม กินไม่หมด
อ๋อกินไม่หมดหรอก็ต้องแบ่งกันกินเหลาเนาะ
ต้อง ต้องกินให้หมดไปเลย
อ๋อต้องแบ่งให้เพื่อนกินเนาะถึงจะหมดใช่ไหม
ต้องฝากของขวัญให้เพื่อน
อ๋อของขวัญจับของขวัญกัน พลอยก็ได้นะเนี่ยป๊าป๊าห่อให้เมื่อวานเนี่ย ห่อให้พลอยโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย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 ห่อเองเนี่ยนะเนี่ย
ไม่ให้
เกิดมาไม่เคยห่อของขวัญให้ใครเลยนะเนี่ย
ไม่ให้ของเพื่อน
ฮะ
ไม่ให้ของเพื่อน
เอาไปจับเบ็ดแรกกันไงเขาเอาไปแลกกันไง โอเคเนาะสวยไหม สวย
ถ่ายรูปนิดนึง
เอาไปถ่ายรูปนิดนึงเนาะ โอเค
แล้วก็
ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ถึงโรงเรียนแล้ว คุณครูสวยเด้อผอผอ สวัสดีครับผอสวัสดีครับป้าไปถ่ายรูปกันเร็วไปขี่กวางก่อน ขี่โชว์ถ่ายรูปด้วยโอ้ action one two three โอเคขอบคุณครับโอ้โห บรรยากาศนั่งเรียนครับ <laughs> อ่าแป๊บชั่นขอบคุณครับ ลบทานเลยจ้าไม่เป็นไรครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ บรรยากาศนั่งเรียน ไปแล้วไปแล้วน้องพลอยไปแล้ว ครับรถด่วนครับเช้านี้ เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ด เติมขบวนครับผมเติมขบวนด้วย ครับ